สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philos Gamer สำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ปืน ปืนที่เห็นนี้ก็คือปืนที่มีอยู่ในปัจจุบัน จะมีปืนที่ craft เองแล้วก็ปืนของพวกทหารนะ ถ้าเกิดว่าทหารตายเนี่ยมันก็จะสุ่มดอกปืนแต่ละอย่างออกมา ปืนที่เราสามารถใช้ได้แบบปกติโดยไม่ต้องใช้ Biotic Armor นะ ก็คือปืนที่ craft เองกับปืนของยาม ส่วนพวกปืนที่เก็บจากทหารนั้นก็จะต้องใช้แขน Biotic Armor มันถึงจะสามารถใช้ปืนได้ นี่นะ ไอแขน Biotic นี่นะ ก็คือ craft ได้ craft ที่โต๊ะ craft นี่แหละสำหรับ damage นั้นก็ขึ้นอยู่กับปืน ปืนแต่ละชนิดก็จะมี damage ที่แตกต่างกันไป สามารถที่จะเลื่อนเมาส์ไปชี้ดู damage ของแต่ละอาวุธได้สำหรับ skill ของตัวละครเรานั้น จะมีแค่ 2 อย่างที่เป็นของปืนนะก็คือความแม่นยำกับการ reload มีแค่ 2 อย่างเท่านั้น วิธีที่จะทำให้ skill เต็มนั้นก็ใช้อาวุธนี่แหละ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มเอง เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาทดสอบการยิงกัน
Consider this your top priority. Have a wonderful and productive
จะเห็นว่าตัวละครของเรานั้นเห็นว่าเป้าไม่ค่อยแกว่งละ แล้วก็ reload ได้เร็วขึ้น เนื่องจากว่าอัพ skill มาจนเต็มสำหรับใครที่ skill ปืนยังไม่เต็มก็พยายามต่อไป